สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line นะครับเบอร์เดียวกันนะครับ 0805122332 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับพี่ๆก็เช่นเคยนะครับพี่วันนี้นะครับรายการละ500 บาททุกรายการเลยนะครับพี่ๆราคาเดิมราคาย่อมเยากันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่1เลยเนาะไม่ให้เสียเวลานะครับ องค์ที่1นะครับพี่เป็นพิมพ์พระประธานนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสวยมากนะครับพี่ๆเนื้อตุ๊บตับนะครับเนื้อตุ๊บตับมีคราบนะครับโอ้โหดูครับพี่ๆนี่ครับ สวยนะพี่นะสวยมากนะครับนี่ ครับ <coughs> นี่ครับอันนี้ก็น่าจะเป็นพวกคราบเหงื่อเนาะ เนี่ยครับโอ้โห ครับผมคราบไข่นี่ขึ้นเลยนะพี่นะ นี่ครับ องค์ที่1นะครับพี่ๆครับสวยนะครับโอ้โห นี่ครับจะออกสีน้ำตาลหน่อยเนาะองค์นี้แล้วก็จะแขน้ำมันตังอิ๋วนะครับนะ นี่ครับมวลสารมีนะครับพี่เม็ดแดงเม็ดเทาเม็ดดำเนาะ ชื่นชอบยังไงนะพี่เนาะถ้าจะปิดนะครับระบุ EP นะครับพี่แล้วก็หมายเลของค์พระให้ถูกต้องกันด้วยนะครับเนาะ นี่ครับโอ้โห นี่ครับพี่ๆโอ้โหเนื้อสวยๆนะครับ ส่วนมากนะครับพี่พระที่ได้มาเนาะจะเป็นพระบ้านนะครับพี่ รายการที่1นะครับพี่500 บาทนะครับ ต่อไปครับรายการที่2นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับ มีเส้นใต้ฐานนะครับพี่นะ นี่ครับโอ้โหเนื้อสวยๆเลยนะครับพี่ๆนี่ครับอันนี้ก็ บางอันนี้ก็คือผมจะคัดเนาะได้ผมได้มาหลายๆบ้านรวมกันนะครับแล้วก็จะมาคัดอีกทีหนึ่งนะครับพี่นะเพื่อเอามาลงคลิปนะครับพี่ นี่ครับบอกเลยนะครับว่า คัดสวยทุกองค์นะครับ อันนี้เป็นคราบไข่เนาะ ครับคราบไข่คราบปูนนะครับพี่ๆครับ งามมากๆเลยครับผม มีเส้นใต้ฐานคมๆเลยครับ นี่ครับขอบข้างนะครับเนื้อเป็นก้อนเลยนะครับพี่ๆครับ ชื่นชอบยังไงก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเนาะ นี่ครับ <coughs> นี่ครับด้านหลังก็จะมีความหนึบความนุ่มนะครับพี่ๆเนื้อก็ยุบย่นเป็นธรรมดา เนื้อองค์พระเนาะพระสมเด็จนะครับ รายการที่2นะครับ ต่อไปครับรายการที่3นะครับ <coughs> องค์นี้นะครับพี่โอ้โหเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับพี่เนื้อหาเก่าแก่งเลยนะ เนี่ยครับเหมือนจะมีการลงรักมาด้วยนะครับโอ้โหพี่ๆดูครับเนื้อด้านหลังนี่ พี่ๆท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบพิมพ์ลุงพุทธนะครับพี่นี่องค์นี้เลยนะ นี่ครับ เนื้อแห้งแก่งเก่านะครับมีลงรักมานะครับพี่ๆ นี่ครับ นี่ครับอกล่องนะครับลึกคมสวยเลยนะครับพี่ๆครับเห็นไหมลึกด้วยนะพี่นะอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับขอบตัดครูดนะครับมวลสารดีมากเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับกล้องไม่โฟกัสนะครับ หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับพี่ๆมีรอยยุบรอยย่นนะครับ มวลสารดีนะครับพี่ นี่ครับส่วนมากนะครับที่ผมคัดมานี่คือ จะถูกต้องตามตำราเนาะที่ผมศึกษามาเลยนะครับพี่มีมวลสารนะครับ รายการที่3นะครับ ต่อไปครับรายการที่4นะครับ นี่ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ๆ <coughs> นี่ครับด้านหลังนะครับพี่มีคำว่าขลัวโตนะครับนะองค์นี้ครับพี่ด้านหลังขลัวโตนะครับ นี่ครับ ดูเนื้อหานะครับพี่ๆ เก่า เก่าเลยนะครับนะ นี่ครับ มีเม็ดแรกเขียวนะครับพี่ๆนี่ครับ มีเส้นชายจีวรนะครับ นี่ครับขอบข้างนะครับโอ้โหเก่าๆเนาะคราบลานะครับพี่ๆขึ้นเลยนะ นี่ครับโอ้นี่ครับขลัวโตนะครับพี่ คำว่าขลัวนะครับแปลว่าพระภิกษุ ที่อายุเยอะนะครับพี่ รายการที่4นะครับ ต่อไปครับรายการที่5นะครับ องค์นี้นะครับพี่เป็นพิมพ์ JD นะครับ นี่ครับพี่เป็นพิมพ์ JD เล็กนะครับบอกเลยว่าเก่าสวยนะครับมีการลงรักมานะพี่นะผ่านการลงรักมา เนื้อจะแห้งแกร่งนะครับโอ้โห นี่ครับ นี่ครับตรงกลางเกศนะครับพี่เห็นไหมมีปุ้มกลมๆเนาะบอกเลยนะครับว่าถูกพิมพ์ถูกตำหนินะครับพี่ นี่ครับ นี่จะเป็นพิมพ์เจดีเล็กเนาะ นี่ครับโหดูมวลสารนะครับพี่นี่ ถูกต้องตามตำรานะครับพี่เม็ดเขียวเม็ดแดงนะครับ นี่ครับเม็ดปลาซุ้มกอก็มีนะครับ <coughs> นี่ครับเม็ดเขียวเนาะ ครับรายการที่5นะครับ ต่อไปครับรายการที่6นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับพี่ๆ <coughs> เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับเนื้อหนึกแก่งมีคราบไข่นะครับนี่ครับ โอ้โหดูครับพี่เนื้อสวยๆนะครับ ชื่นชอบยังไงนะครับพี่รีบทักรีบโทรมาได้เลยนะครับ นี่ครับ พี่ๆครับ คราบไข่นะครับนี่อกล่องสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ คราบน้ำมันตังอิ้วมีด้วยเนาะ นี่ครับด้านหลังนะครับเป็นหลังเรียบนะครับพี่เนื้อยุบเนื้อย่นเนาะ นี่ครับมีความหนึกแกร่งนะครับพี่ นี่ออกขาวๆนะครับน่าจะ เป็นเนื้อแกร่งนี่มีรอยปูไต่ครับ รายการที่6นะครับ ต่อไปครับรายการที่7นะครับ ตรงนี้นะครับพี่ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเนื้อหานี่เก่ากึกนะครับพี่ คราบไข่นะครับโอ้โห นี่น่าจะเป็นพิมพ์สองคลองนะครับพี่มีทั้งคราบไข่คราบกุเลยนี่ครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับพี่ นี่ครับโอ้โห รายการที่7นะครับ พิมพ์เส้นด้ายนะครับพี่ ต่อไปครับรายการที่8นะครับ นี่ครับมีพิมพ์เส้นด้ายอีก1องค์นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับมีคราบไข่คราบลาเนาะ นี่ครับโอ้โห นี่ครับโอ้ดูครับพี่ๆ นี่พระจะเนื้อออกเนื้อขาวเนาะพี่เนาะ มีความหนึกนวลตานะครับนี่ครับหนึกนุ่มนะครับพี่ๆเนี่ยครับโอ้โหหนึกนุ่มมีคราบไข่นะครับพี่พิมพ์เส้นได้องค์นี้นะครับไม่ธรรมดาเลย ด้านข้างนะครับ มีเม็ดแร่เขียวนะครับ ครับรายการที่28นะครับ ต่อไปครับรายการที่20ขออภัยครับรายการที่8นะครับพี่แหมจะข้ามซะแล้วนะครับ ต่อไปครับรายการที่9นะครับพี่นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ นี่ครับโอ้โหด้านหลังแล้วก็เหมือนจะมีรอยยุบรอยย่นนะ มีเนื้อเกินเนาะองค์แก่น้ำมันตังอิ้วเลยนะพี่นะ นี่ครับเนื้อสวยๆนะครับพี่ๆ นี่ครับพอพักนี่กลมเป็นผลมะตูมเลยเกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับเนื้อสวยงามมากนะครับนี่ ดูความหนึกเนาะพวกคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับเนี่ย นี่ครับ ด้านหลังนะครับโอ้โหพี่ดูเนื้อเนาะ มวลสารผงวิเศษเนี่ยเป็นก้อนเป็นจ้ำๆเลยนะครับนะ เนี่ยครับโอ้โหแล้วเนื้อแก่นะครับพี่แก่น้ำมันตังอิ้ว รายการที่9นะครับ ต่อไปครับรายการที่10นะครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับผิวพระนะครับค่อนข้างเปิดเลยนะครับพี่ นี่ครับหลังปีแบบนี้เลยนะครับ ยุบย่นแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะพี่น้องว่า มันผ่านการเวลามาเนาะพี่เนาะ พระแต่ละองค์นี้แบบ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่นี่ นะครับลงองค์นี้ลงนักน้ำเกลี้ยงนะครับพี่ๆครับ เนื้อนี้ เนื้อองค์พระนะครับจะดูมีความหนึกแก่งนะครับพี่ออกขาวๆเนาะนวลตานะครับ นี่ครับแล้วลงรักน้ำเกลี้ยงมาด้วยนะ นี่ครับ ขอบด้านหลังนะครับนี่ครับพี่หลังปีแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหมีการยุบการย่นเนาะเนี่ยดูครับดูได้เลยครับพี่ผิวพระนะครับ ไม่ได้ตึงเรียบนะครับ รายการที่10นะครับ ต่อไปครับรายการที่11นะครับ องค์นี้นะครับพี่เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ เนื้อหาจะเก่าแก่งนะครับพี่มีการลงรักนะครับมานี่ มวลสารดีครับโอ้โหดูครับหลังเรียบ <coughs> นี่ครับ พี่ๆครับ โอ้โหดูครับ เนื้อสวยจัดเลยครับพี่ๆครับ มีความเก่าให้เราได้เห็นเนาะ นี่ครับ ขอบข้างนะครับเม็ดแร่เขียวนะครับ คือส่วนมากนะครับที่ผมคัดมานะครับพี่จะมีเม็ดแร่เขียวเม็ดแร่ดำเนาะก็เม็ดเทานะครับ <coughs> เม็ดกรวดอะไรงี้คือ ตามครบตามตำราเลย ผมเคยเอามาเปิดให้ดูอยู่นะครับถ้าพี่ๆท่านไหนที่ติดตามผมเนาะ ผมจะมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับพี่ที่เป็น บอกมวลสารนะครับพี่เนาะว่ามีมวลสารอะไรบ้างนะครับ รายการที่11นะครับ เดี๋ยวว่างๆก่อนนะพี่เนาะเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับ กดติดตามไปได้เลยนะพี่นะ นี่ครับตรงนี้เป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ สวยมากนะครับด้านหลังโอ้โห แก่งๆนะพี่นะเนื้อแกร่งนะครับโอ้โห งามสะดุดตาเลยนะครับพี่แบบนี้นะครับ นี่ครับอันนี้แบบเหมือนแตกลายเนาะแตกลายเลยครับพี่ๆนี่ครับมวลสารก็โอ้โหบอกแล้วนะครับมีมวลสารทุกองค์เลย พิมพ์ถูกพิมพ์สวยนะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับ พี่ๆดูนะครับ เห็นไหมครับว่ามีเม็ดกรวด เม็ดหลายเม็ดเลยนะพี่นะ เนี่ยบอกแล้วนะครับเนื้อจัดมากนะครับพี่องค์นี้นะครับ ครับรายการที่12นะครับ ต่อไปครับรายการที่13นะครับ องค์นี้นะครับพี่เป็นพิมพ์พระประธานนะ โหเนื้อเก่าๆนะพี่นี่แก่มวลสารนะครับ เนื้อเก่าเนื้อดีเลยครับ พี่ๆครับ ดูครับโอ้โหคราบเนาะคราบไข่นี่ขึ้นตึงผิวพระเลยนะครับพี่ๆครับ ขอบข้างนะครับพี่ครูดเลย นี่ครับให้ดูเลยนี่ก็จะมี เม็ดข้าวสุกเนาะผสมด้วยนะครับ นี่เนี่ยครับเม็ดข้าวสุกนะครับ รายการที่13นะครับ <coughs> ต่อไปครับรายการที่14นะครับ ครับเป็นสมเด็จพิมพ์พระประธานนั่นเองนะครับซุ้มนี่หดตัวเป็นเกลียวเลยครับพี่ เนื้อองค์นี้นะครับมีความหนึกแกร่งอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ จะออกขาวๆหน่อยเนาะ นี่ครับ นี่นะครับพี่ๆครับ ซุ้มนะครับนี่เห็นไหมเส้นซุ้มนี่หดเป็นเกลียวนี่ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่ๆครับ งามสุดๆนะครับพี่ เม็ดแรกเขียวนะครับ ด้านหลังเป็นหลังเรียบเนาะ เนื้อองค์พระมีความหนึกแกร่งเลยครับ รายการที่14นะครับพี่ๆครับ ต่อไปครับรายการที่15นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์พระประธานเนาะลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับพี่ อันนี้นะครับหลังกระดานนะครับพี่นี่เห็นไหมมีรอยกดกระดานอีกรอยปี ยุบย่นเลยนะครับ เก่ากึกเลยครับพี่ เนื้อที่ลงรักมานะครับจะแห้งเลยแห้งอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับพี่ๆครับ เนี่ยครับเป็นรักน้ำเกลี้ยงเนาะ นี่ครับพี่มาดูนะครับหลังกระดานนี่เห็นไหม โอ้โหรอยปีแบบธรรมชาติเลยเนาะแบบกดลงไปเป็นแบบปีเลยนะครับพี่ เนี่ยครับ หลังกระดานนะครับพี่ลงรักน้ำเกลี้ยงนะรายการที่15ครับ ต่อไปครับรายการที่16นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่องค์นี้เกศทะลุซุ้มเนาะ นี่ครับเนื้อหาเก่ามากเลยครับโอ้โหดูด้านหลังนะครับพี่ๆ เม็ดขาวๆนี่จะเป็นพวกเม็ดผงช็อกพุทธคุณนะครับองค์นี้ก็ค่อนข้างจัดเลย นี่ครับโอ้โห แล้วก็เก่าเลยครับพี่ๆมีการลงรักมานะครับ นี่ครับ มีหมดนะครับพี่เม็ดพระเม็ดเขียวเม็ดแดงนะครับ มาดูด้านหลังครับพี่ เนี่ยครับโอ้โหเยอะจริงๆนะครับพี่มวลสารนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับพี่เรื่องพุทธคุณนะครับพี่ ยิ่งมวลสารเยอะยิ่งดีนะครับรายการที่16นะครับ ต่อไปครับรายการที่17นะครับ เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับพี่เนื้อแกร่งๆนะครับมีการลงรักมาด้วยนะครับองค์นี้ครับ เป็นหลังเรียบนะครับพี่หลังผิวตึงนะครับเนื้อออกแกร่งเลยครับพี่ ตึงจนแกร่งเลยนะครับพี่ผิวองค์นี้นะครับ นี่ครับ พี่ๆครับ อกล่องลึกคมสวยนะครับพี่ๆกูดูการวางแขนองค์พระเนาะ สมส่วนเลยครับพี่เป็นไหล่ปีกานะครับนะ นี่ครับพี่ๆ รายการที่17นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่18นะครับพี่องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับพี่ เนื้อแกร่งนะพี่เนื้อแกร่งเนื้อเก่าเลยครับโอ้โห มาดูพิมพ์ใกล้ๆกันนะครับว่าพิมพ์ถูกหรือเปล่ามีใบโพเนาะนี่สังคตินะครับพี่คมมากนะครับ เนี่ยครับดูเนื้อหามีมวลสารครบตามหลักสูตรเลยครับ นี่ครับโอ้โหแล้วดูเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับพี่ๆครับ ดูขาซ้อนกันเนาะชัดเจนเลย นี่ครับโอ้โห หลังเรียบเนื้อแกร่งนะครับ <coughs> รายการที่18นะครับ ต่อไปครับรายการที่19นะครับพี่ นี่ครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับพี่นะเป็นพิมพ์เส้นด้ายมีคราบไข่นะครับ โอ้โหเนื้อยังเก่านะพี่ด้านหลังนี่เป็นพวกคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ โอ้โหสีน้ำตาลเลยนะครับเนี่ย เนื้อแก่ดีนะครับพี่องค์นี้ครับโอ้โหดูครับ เบิ้งแน่พี่น้องเอ้ยเนี่ยครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับ พี่ๆครับคราบน้ำมันตังอิ๋วเนาะ เนี่ย รายการที่19นะครับ <coughs> ต่อไปครับ รายการที่20นะครับพี่ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับพี่เนื้อปูนเพชรนะครับโอ้โห นานๆจะได้เห็นนะครับพี่พิมพ์เกศบัวตูมนะครับพี่เป็นเนื้อปูนเพชรเลยนะองค์นี้นะครับ เนี่ยครับเนื้อขาวนวลแกร่งนะครับพี่ เห็นไหมครับว่า เกศนะครับตูมนะ ตูมสวยเลยนะนี่แล้วดูใบหูนะครับชัดเจน มีชายสังคตินะครับนี่เท้าซ้ายยื่นออกมานะครับทับกัน ทับกันรับเลยเห็นไหมมีเส้นแซมนะครับองค์นี้ เม็ดผ้าซุ้มกอนะครับโอ้โห เนื้อดีมวลสารดีนะครับ เนื้อแกร่งๆเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับ มวลสารครบนะครับพี่นี่เม็ดเขียวเม็ดแดงเราก็เห็นกันมาแล้วนี่เห็นไหม นี่เม็ดแดงนะครับโอ้โห หลังเป็นหลังเรียบนะครับพี่เพราะว่าส่วนมากนะครับเนื้อแกร่งนะครับพี่จะเป็นหลังที่แบบผิวตึงนะครับ ดูแกร่งนะครับพี่ๆครับรายการที่20นะครับ ต่อไปครับรายการที่21นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมเนาะ ฐานแซมหรือฐานคู่นะครับเนี่ย เป็นอกล่องนะพี่นะอกล่องด้วยนะครับองค์นี้ครับ น่าจะ เดี๋ยวนะครับมันเหมือนฐานแซมเนาะ น่าจะพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่ๆครับ องค์ที่21พร้อมกรอบเลยนะพี่พร้อมกรอบเก่าๆเลยนะครับดูเนื้อครับพี่ กรอบเก่าๆองค์พระก็เก่ากึกเลยนะครับนี่ นี่ครับโอ้โหฐานแซมอกล่องนะครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆครับ เนี่ยครับ นี่ครับโอ้โหเม็ดพระซุ้มกอเต็มเลยครับเนื้อยุบย่นเนาะมีรอย แตกลายพอสมควรนะครับ รายการที่21นะครับ ไปครับรายการที่22นะครับ นี่ครับองค์นี้นะครับมันเป็นกรอบแบบปิดด้านหลังนะครับผมแกะอันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูองค์พระโอ้โหด้านหลัง พี่ๆครับ นี่ครับธรรมชาติองค์พระนะครับบอกเลย นี่ครับ องค์นี้องค์ที่22นะครับพี่ นี่ครับเขาเรียกว่าหลังกระดานนะครับพี่ 100% เลยนะครับแบบนี้นะครับเจอแบบนี้เข้าไป โอ้โหพระนะครับแล้ว เนื้อเก่ามากนะครับพี่ๆครับเนี่ย ดูจากมวลสารนะครับองค์ประกอบโดยรวมนะครับพี่ผิวองค์นี้นะ จะค่อนข้างนะครับพี่ไปทางนึกแหล่งนะครับมีเส้นใต้ฐานด้วยครับ มวลสารครบอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ นี่ครับขอบข้างนะครับ นี่ครับพี่หลังกระดานนะครับพี่ๆดูครับพอเรากดกระดานออกไปใช่ไหม นี่ครับจะเป็นแรงตึงผิวนะพี่ดูก็จะมีรอยปี นี่ครับ รายการที่22นะครับอันนี้ก็พร้อมกรอบนะครับพี่แต่ ที่ผมแกะรอไว้จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ต่อไปครับรายการที่23นะครับ <coughs> องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับพี่ลงรักดำมาเลยนะครับ นี่ครับอยู่ในกรอบเก่าๆเลยนะครับพี่ๆครับ อยู่ในกรอบเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับพี่ๆโอ้โห พระเนื้อหาเก่ากึกเลยครับ กรอบมันมัวๆหน่อยนะพี่น้องเพราะว่าเป็นกรอบเนี่ยครับก็คือผมได้มาแบบนี้นะครับมันเก่านะครับพี่ๆแต่บอกเลยว่าเนื้อหาด้านในนะครับสวยนะครับพี่นี่ รับประกันเลยนะครับพี่สวยแน่นอนนะครับนี่ องค์นี้นะครับเนื้อขาวหนึกนุ่มนะครับพี่มีการลงรักดำมานะครับพี่ นี่ครับพิมพ์ปกโพนะครับพี่ เนี่ยครับ เบิ้งด้านหลังนะครับพี่ๆครับ มีร่องรอยการลงรักมาด้วยครับ นี่นะครับรายการที่ 23 นะครับต่อไปนะครับรายการสุดท้ายนะครับพี่ๆรายการที่24นะครับ พี่ๆครับ พระสวยก็ต้องคู่กับกรอบสวยนะครับ นี่ก็ กรอบเขาเรียกอะไรกรอบลงยาเนาะ นี่ครับองค์นี้ครับ น่าจะเป็นพิมพ์เชียงแสนหรือเปล่าครับเนี่ยมีหูสองข้างนะครับเนี่ย เนื้อแตกลายนะครับ โอ้โห สวยมากเลยครับพี่ๆนี่พุทธศิลป์องค์พระนะครับจะดูอวบอิ่มเนาะ อกนี่จะก็บอกเลยนะครับนี่แขนก็ ล่ำใหญ่นะครับโอ้ ด้านหลังนะครับ โอ้โหนี่ครับพี่ๆ รายการที่ 24 นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับ ขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ID ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0805122332 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ หากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับ แคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับผม ครับสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ